สวัสดีทุกคนครับ BG Sport นำทุกท่านมาดูเกมอีกคู่หนึ่งนะครับ สำหรับฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย 2026 ที่อินโดนีเซียเป็นเจ้าภาพ
ทำให้กลุ่มนั้นในอิรักตอนนี้ชนะ 2 เกมแล้ว
เวลาเห็นแล้วเนี่ยใครแก้ปัญหาเก่งกว่ากันเอาละครับผู้ตัดสินได้สัญญาณเริ่ม battle นะครับ ฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่อินโดนีเซีย กระจายบอลทะแยงเล่นกับอัลฟเรลมูฮัมหมัดดักไว้ได้มูฮัมหมัดจี้ไม่มีตัวเข้าให้ออกมาโอกาสดีให้มูฮัมหมัดโอ้1-0ครับไขว้ตรงนี้ของมูฮัมหมัดอุสมานมูซาขึ้นนำนะครับทีมไทย
โอ้โหต้องใช้มูฮัมหมัดอุสมานมูซาลูกนี้ต้องบอกว่าคลาสเหนือชั้นนะครับ
รัฐพงศ์ จะแทงฝ่าตัวเป้ามาที่มูฮัมหมัดเอาละครับถึงครับมูฮัมหมัดเน้นๆแต่งแล้วซัดเลยโอ้2-0ครับ
ลูกนี้ต้องบอกว่าความยอดเยี่ยมของรณชัยครับไปตัดบอลได้แล้วจ่ายมามูฮัมหมัดอุสมานมูซาหลุดโล่งๆเลยครับ
รณชัยหักย้อนกลับมามูฮัมหมัดสกิดบอลอีกทีหนึ่ง 3-0 ครับโอ้โหแบบนี้เนี่ยมีโอกาสเลยนะครับที่จะมองถึงการยิงมากกว่านี้แล้วก็ มองเข้าใกล้ถึงชัยชนะได้มากขึ้นในแฮตทริกเลยครับ ปล่อยบอลเข้าสู่การเล่นครับณัฐพงษ์ให้มาที่สราวุธพาหนีมาสราวุธ ฝากมามูฮัมหมัดยกให้สราวุธเอาแล้วครับพลิกเล่นได้ลูกนี้ต้องมองถึงประตูแล้วครับงัดตรงนี้ชดโอ้โห เช็ดขาเข้าไปเลย 4-0 ครับ
โอ้โหความเหนือชั้นของสราวุธพลาพฤกษ์ครับ ยิงลูกนี้นี่น้ำหนักชั่งมาจากที่บ้านเลยครับเช็ดคานกระดอนเข้าประตูไปครับ ดูดีครับจังหวะโอ้โหมูฮัมหมัดวันนี้ ยิง3จ่าย1ไปแล้วนะครับโอ้โห
คือเหมือนเขาใส่ power play มาก็เอาตรงๆนะครับได้เซตบอลแล้วจะได้ไม่เสียประตูเพิ่มด้วยถ้าไม่พลาดเองเอาละครับจ่ายเข้ามาเต้าสกัดผิดพลาดครับโอ้โหเราเสียประตูจากความผิดพลาดของตัวเองครับแล้วเป็นณรงค์ศักดิ์วิงวอนนะครับที่จิ้มตรงนี้
ครับ นี่จังหวะที่ เขาฝากริมเส้นไปแล้ว ก็เปิดกลับมาปกตินี่แหละครับแต่ว่าสกัดผิดเหลี่ยมครับณรงค์ศักดิ์วิงวอนเดี๋ยวดูว่าจะเล่นแบบไหนครับไทย
อิทธิชาอัดเลยครับยังติดแล้วซ้ำอีกทีโอ้โห จนได้แล้วมูฮัมหมัดลงมาอีกแล้วครับ
โอ้โหวันนี้มีส่วนร่วมกับทุกประตูที่ไทยทำได้ครับมูฮัมหมัดอุสมานมูซาประตูที่ 4 ของเขาในเกมนี้ครับ ฟรีคิกยิงอัดมาโดยอิทธิชาครับติดอาคาวารี
จริงก็ได้โอกาสทดลองผู้เล่นไปด้วยเอาละครับตรงนี้เสา2มีจ่ายแล้วยิงโอ้โหได้ประตูโบนัสเพิ่มครับเป็น6-1โดยอิทธิชาประภาพันธ์
โอ้โหแล้วเทิดศักดิ์เจริญพงษ์ทัวร์นาเมนต์นี้เป็นจอมแอสซิสต์ไปแล้วนะครับ ดูครับต่อบอลกันสวยมากครับโอ้โหแกะกันมาเทิดศักดิ์เร็วกว่าครับ
อมรินทร์คืนกลับมาอารุธต่อมา ชวลา มาต่อครับ อมรินทร์แล้วได้จิ้มตรงนี้โอ้โหชนคานครับโอ้โหเกือบจะเข้า เหมือนเวลาในสนามกับถ่ายทอดสดมันอาจจะเหลือเนี่ยครับเหลื่อมกันนิดนึงก็เอาเป็นว่าจบเกมครับทีมไทยเก็บอีก3คะแนนชนะ2นัดรวดนะครับเดี๋ยวไปลุ้นแชมป์กลุ่มกับทางเวียดนาม